วันนี้มาคิดเลขแข่งกับเด็ก Smart Brain กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
เก้า สี่ แปด สอง ห้า สี่ ลดหก ห้า เก้า เจ็ด แปด ห้า ตอบ
ตอบเท่าไหร่กันคะ คิดทันไหมคะ ต่อไปมาแข่งกับน้องผู้หญิงบ้างดีกว่า
สิบ สาม เจ็ด หกสิบเก้า สอง ห้าสิบสี่ แปด ตอบ
ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสาม
ให้โอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งข้อนะคะ
ยี่สิบแปด หก สี่ เก้าสิบ สาม เจ็ด ห้าสิบเอ็ด ตอบ
ข้อนี้ตอบว่า
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ขอเสียงปรบมือให้เด็ก Smart Brain หน่อย ถ้าน้องๆอยากเก่งแบบนี้ ต้องมาเรียน Smart Brain Online กันนะคะ